หากวันนี้คุณเป็นผู้หญิงที่โหลด dating app มาเยอะนะคะ match กับคนก็มาก ไปออกเดทหลายครั้งและบ่อยแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้คบสถานะกับใครสักคนเลย หรือว่ายังไม่มีใครที่เลือกเราหรือว่าพร้อมจะไปกับเราจริงๆจนตอนนี้คุณรู้สึกเจื่อนนะคะ รู้สึกเสีย self รู้สึกไม่สวยนะคะ บางคนมีพฤติกรรมนะคะบ่อนทำลายตัวเองโดยการไปส่อง following ที่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วเริ่มที่จะคิดวิเคราะห์ว่าเขาไม่เลือกเราเพราะตรงไหน เพราะเราไม่สวย ไม่โตอิน ไม่ขาวหรือหุ่นไม่ดีหรือไม่ผอมนะคะ จะบอกว่าอายเข้าใจทุกความรู้สึกนะคะ เพราะอายก็เคยเป็นหนึ่งคนที่รู้สึกอย่างนั้น แต่อายเพิ่งมารู้ว่าเฮ้ยจริงๆมันเป็นกับดักจากความคิดของเราทั้งหมดนะคะ วันนี้อายจะชวนให้ทุกคนเนี่ยกลับมา relax นะคะ แล้วก็เลิกอาการท้อหรือว่าเหนื่อยกับการเดทนะคะ ให้คุณมาอยู่ในพลังงาน Feminine Energy มากขึ้นว่าทุกคนจะฟังจนจบคลิปนี้ค่ะอายเชื่อว่าวันนี้นะคะ เพราะว่ามี inbox เยอะเข้ามามาก มีผู้หญิงหลายคนเนี่ยต้องรู้สึกเสีย self นะคะ เพราะว่าการที่คุยกันมาอยู่ดีแล้วคนคุยก็เทแรงนะคะ บางคนไม่บอกหายไปตลอดกาลอย่างนี้ก็มีคือโดน ghost นะทิ้งให้คุณรอว่าอุ๊ยวันไหนเขาจะกลับมา หรือหนักกว่านั้นก็คืออาจจะเพิ่งบอกคุณว่าเป็นเพื่อนกันเถอะเป็นพี่น้องกันเถอะนะคะ แล้วไม่กี่วันหลังจากนั้นเขาเปิดตัวอย่างอลังการงานสร้าง เป็นใครนะคะก็เสีย self เพราะว่าต่อให้คุณแขวนหลวงปู่มั่นเนี่ย แต่ถ้าเกิดคุณคุยผู้ชายคนนั้นมานานสักพักอ่ะคุณย่อมรู้สึกเห็นถึงอนาคตถูกต้องไหมคะอายบอกเลยว่าคนเรามันรู้สึกได้ค่ะว่าเฮ้ยฝ่ายตรงข้ามรู้สึกกับเรามารู้สึกกับเรามากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ทำไมเขาไม่ได้คบกับเรานะคะ ไม่ต้องเสียเซลล์ค่ะ มันขึ้นอยู่กับว่าความรู้สึกนั้นอ่ะมันมากขนาดไหนนะคะ และคุณไม่ได้เป็นคนเดียวค่ะ อายเข้าใจทุกความรู้สึก บางทีพอคุณเจออย่างนี้เยอะขึ้นนะคะ หรือว่าออกเดทเยอะขึ้น คุณเริ่มที่จะเสียความมั่นใจ เริ่มรู้สึกว่าฉันดีไม่พอหรอ หรือบางทีเข้ามาอ่านในคอมเมนต์นะคะ หรือเป็นในช่องอายอย่างเงี้ย ก็จะมีผู้ชายคอมเมนต์ว่า แล้วคุณมีดีอะไรให้ผมเลือก คุณยิ่งเจ็บปวดกว่าเดิมนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าสรุปว่าเนี่ยการที่เราจะให้ผู้ชายเนี่ยจ่ายค่าข้าวให้เรา 100% ตอนเดทเนี่ย มันต้องมีดีค่ะเลยเหรอ นึกออกปะแล้วบางทีคุณก็เริ่มจะสงสัยตัวเองมาก บอกเสมอค่ะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับความสวยของคุณหรอกค่ะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะคะ 40 ลูก 2 อายไม่สนใจ มันจะเกี่ยวที่ว่าคุณน่ารักผิดคนและ mindset กับธงที่คุณปักไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยมันผิดค่ะสำหรับใครที่เพิ่งรู้จักอายนะคะ ตอนนี้อายช่วยให้ผู้หญิงหลายๆคนที่เคยท้อแท้นะคะ ไม่สมหวังในความรักความสัมพันธ์นะคะ ได้กลับมาดึงดูดผู้ชายที่เป็น provider man หรือว่าคนรักที่ใช่นะคะ อีกครั้งหนึ่งผ่านพลังงาน feminine energy แล้วก็ mindset แบบ black cat energy หากวันนี้นะคะสาวๆคนไหนพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะคะ เปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยได้เจอสิ่งดีดึงดูดสิ่งดี ก็สามารถทักไปที่ Facebook Lady Eye ได้เลยค่ะอ่ะส่วนแมวเก่าอย่าลืมคอร์ส Feral Feminine นะคะ ก่อนที่คอร์ส Radiant Feminine จะออกใหม่นะคะ ก็จะมีราคาสำหรับสมาชิกเก่าแน่นอนค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ คุณไม่ใช่สำหรับทุกคนค่ะ แล้วบนโลกนี้ไม่มีใครใช่สำหรับทุกคน บางครั้งเราอยากจะเดท เราอยากจะเป็นที่ชื่นชอบสำหรับผู้ชายหลาย ๆ คน หรือสำหรับทุกคน แต่ในความเป็นจริงแล้ว สิ่งนั้นมันไม่มีทางเกิดขึ้นได้ค่ะ ทุกคนคะ แล้วบางทีพอเรามองข้ามอะเราก็ไปโฟกัสว่าเฮ้ย พอคนนี้ไม่ชอบอะมันต้องมีผิดอะไรผิดปกติเกี่ยวกับเรานะคะทำไมเราไม่คิดบ้างล่ะคะว่าอะไรที่ผิดปกติเกี่ยวกับเขานะคะแต่นี้ก็ฟังดูหลงเตงไปนิดนึง <laughs> ทีนี้เนี่ยเวลาเดทเนี่ยแล้วผู้ชายไม่ไปต่อสิ่งที่คุณต้องคิดเลยนะคะความเลอค่าของคุณไม่ใช่สำหรับทุกคนบอกว่าไม่จริงอะถ้าเรามีความสวยมากผู้ชายทุกคนก็ชอบเราแม่ก็ไม่เกี่ยวอีกนะคืออาจจะบอกว่าถ้าวันนี้คุณจะเป็นยาสีฟันน่ะแต่ละบ้านยังใช้ยาสีฟันไม่เหมือนกันเลยค่ะยาสีฟันสูตรสมุนไพร <laughs> นึกออกปะไม่ใช่ว่าทุกคนจะใช้ได้นะญาติอายคือชอบใช้มากนะคะแล้วไม่เคยเลิกใช้ซึ่งอายงงมากอายก็ต่อให้ต้องแปรงฟันอายก็จะไม่ใช้สมุนไพรนั้นเห็นไหมคะมันไม่ได้เกี่ยวว่ายาสีฟันสมุนไพรนั้นมันไม่ดีอ่ะมันแค่ไม่ตรง taste อายแค่นั้นเองค่ะและในโลกของการเดทคนเราก็เสาะหาบางอย่างนะคะที่มันตรงกับ taste ของตัวเองที่สุดและการเข้าใจว่าตัวเองอาจจะเป็นยาสีฟันสมุนไพรอันนี้นะคะหรือว่ารสชาติอื่นก็ได้แล้วแต่เนี่ยอาว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยสามารถจะ ทำได้แล้วก็เปลี่ยน mindset ให้ตัวเองเนี่ยเจอคนที่ใช่มากขึ้นหมายความว่าไงคะถ้าวันนี้คุณเป็นแค่ อะไรก็ตามที่ทุกคนชอบอะค่ะคุณจะรู้ได้ยังไงคะว่าคนนั้นชอบในแบบที่เป็นคุณจริงๆนึกออกใช่ไหมคะแต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยอย่างญาติอายเนี่ย <laughs> ญาติอายทำผิดอะไรนะคะชอบยาสีฟันสมุนไพรมากแล้วไม่เคยเปลี่ยนนั่นแปลว่าเขาก็มีแนวโน้มที่จะอยู่กับคุณตลอดไปเช่นเดียวกันเห็นไหมคะและคุณก็ได้เป็นตัวของตัวเองและบางทีเขาก็เลือกที่จะแฟนตาซีความดีความงามของคุณเกินความเป็นจริงนั่นหมายความว่าไงคะคนที่ไม่ใช่เป้าหมายหรือ target หรือคนที่ใช่สำหรับคุณเนี่ยไม่มีทางเลยจะคิดว่าสมุนไพรอย่างคุณมันดียังไงนะคะเขามีแต่จะคิดว่าคุณขมนะคะคุณสีไม่สวยอ่ะในขณะที่คนที่ชอบคุณมากจะคิดว่าคุณเป็นนะคะยาสีฟันสมุนไพรที่มีสีไม่เหมือนใครนะคะและรสชาติขมเนี่ยก็ทำให้เขารู้สึกแบบซาบซ่าถึงรสชาติของชีวิตอะไรก็ว่าไปนะคะนี่คิดได้มากกว่านั้นนะคะถ้าเกิดวันนี้คุณเป็นยาสีฟันสมุนไพรแต่เขาบอกว่าแบบคุณเล่นตัวเกินไปนะคะแล้วคุณต้องพยายามจะเป็นยาสีฟันทั่วไปที่ใครก็ชอบได้อะนั่นแปลว่าคนคนนั้นน่ะมองสิ่งที่ฉาบฉวยนะคะแล้วก็เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวมากเกินไปทำไมคุณต้องไปเป็นอะไรที่ไม่ใช่ด้วยล่ะคะถ้าเกิดวันนี้เขาจะทิ้งคุณเพราะคุณไม่ได้เป็นเนื้อยาสีฟันสีขาวนวลน่ะก็ให้เขาไปเถอะค่ะคนที่ไม่พอใจในตัวคุณวันนี้เขาจะไปจากคุณอยู่ดีค่ะวันหนึ่งในวันที่เขาเจอสิ่งที่ใช่มากกว่า mindset ข้อที่2นะคะในการที่จะไม่เจือนไม่ท้อซะก่อนในการออกเดทเป็นปริมาณมากก็คืออะไรรู้ไหมคะ การที่ผู้ชายไม่สนใจคุณมันทำให้คุณหมดอารมณ์ค่ะวันนี้ หลายคนน่ะมาถามอายว่าเขาหายไปหลายวันแล้วค่ะทักกลับมาตอบไงดี หรือว่า ตอนนี้เขาหายไปแล้วค่ะทักไปก่อนดีไหมแทนที่เราจะไล่ล่านะคะหรือไปแก้ไขเขาเนี่ยให้เราคิดว่าผู้ชายที่ไม่สนใจเราเนี่ย มันไม่น่าสนใจและไม่น่าเซ็กซี่เลยแม้แต่นิดเดียวค่ะแล้วก็เลิกหาคำพูดหรือเรียงความที่อยากจะพิมพ์ส่งไปหาเขาได้แล้วเวลาถ้าเกิดผู้ชายหายไปเงี้ยแล้วเขาพิมพ์กลับมาสมมติหายไปหลายวันนะคะหายไปหลายวันด้วยข้ออ้างอะไรก็ไม่รู้นะแล้วกลับมาแทนที่คุณจะตอบกลับยังไงดีนะคะหรือว่าจะไม่ ไม่แบบอึมครึมเวลาเราแบบสดใสร่าเริงเมื่อไหร่เขาจะได้กลับมาได้ทุกเมื่อไม่ work ค่ะนะคะประเด็นคือคุณต้องแบบเปลี่ยน mindset คืออย่างนี้ค่ะ คุณต้องคิดว่าเขามั่นและบ้ามากค่ะ ที่คิดว่าจะยังได้ความสนใจจากคุณหลังจากที่หายไปหลายวันแล้วทักกลับมา เห็นไหมคะแทนที่จะคิดว่าจะตอบไงดีเขาคิดอะไรอยู่คะคุณต้องเปลี่ยน mindset ค่ะว่าเขามั่นและบ้ามาก คนที่เลอค่าอย่างเราเนี่ยผู้ชายที่รู้สึกใช่ตั้งแต่แรกกับเราอะไม่มีทางเลยค่ะที่จะมามาหายหายอายบอกเสมอนะคะว่าเราคือถ้วยรางวัลคิดซะไว้ว่าเราคือถ้วยรางวัลนะคะ แล้วถ้วยรางวัลวิ่งตามใครไหมคะไม่วิ่งตามค่ะ เป็นของเฉพาะคนที่คู่ควรเท่านั้น คนที่คู่ควรหมายความว่าไงคะคนที่จะสม่ำเสมอนะคะ คนที่จะได้ขึ้นแท่น number one ให้คุณน่ะ อันนั้นแหละค่ะ คุณถึงจะโอเค เอาไปเลยค่ะ ฉันพร้อมนะคะเพราะคุณได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าคุณคู่ควรกับถ้วยรางวัลและแน่นอนค่ะ คนเดียวที่คุณจะสนใจก็คือคนที่วิ่งเข้ามาหาถ้วยรางวัลเท่านั้นค่ะจบข้อสุดท้ายนะคะ เตือนไว้ก่อน ทุกคนเชื่อไหมว่าวันนี้คุณอาจจะดูหมดหวัง ดูอาจจะไม่มีหวังแล้วก็ได้ แต่อายยังบอกเสมออายเชื่อนะคะ provider man ผู้ชายดีๆ ยังมีอยู่บนโลก วันหนึ่งที่คุณเจอ ถ้าวันนี้คุณอยากจะวิ่งไล่ล่านะคะ วันนี้คุณอยากจะ hurt มากกับคนคุยนะคะอายเข้าใจอายเข้าใจเคยเป็นนะคะอกหักจากคนคุยแล้วแบบโอ้โหอกหักยิ่งกว่าแบบเลิกกับแฟนเก่าอะ ถ้าเกิดวันนี้คุณยังจะเป็นอย่างนั้นอยู่นะคะ อาจจะบอกอะไรให้ฟัง วันหนึ่งอะพอคุณเจอผู้ชายที่ใช่นะคะ คุณจะเสียดายเวลาอกหักจากคนคุยมากๆค่ะ เพราะวันหนึ่งที่คุณลงเอยแล้วอะคุณจะเข้าใจว่า เอ้า ที่ผ่านมาคนคุยพวกนั้นแทบไม่ทำดอยอะไรให้คุณเลยนะคะ เพราะว่าอายเนี่ยก็มีนะสาวๆหลายคน inbox มาตลอด เจอแล้วค่ะ เจอสุลต่านแล้วค่ะ เพิ่งเข้าใจว่าที่ผ่านมาเนี่ยรักกับ red flag นะคะ เพิ่งเข้าใจที่ผ่านมาคนนั้นไม่ทำอะไรให้เราเลยค่ะคุณอาย และถ้าเกิดเขินกว่านั้นก็เลยว่าเราไปขอร้องเขานะคะ แต่ไม่เป็นไร ความเจ็บทำให้คนเราทำเรื่องบ้าๆได้อยู่แล้ว แล้ววันหนึ่งที่คุณเจอผู้ชายที่ใช่นะคะ คุณจะมีอาการตาสว่างขึ้นมาทันทีค่ะ คุณรู้ว่าวันนี้ที่คุณอกหักนะคะ หรือว่าใครสักคนหนึ่งที่ ทำไม่ดีกับคุณ แล้วคุณรักเขามาก เขามีดีเพียงเพราะความคิดเองของคุณล้วนๆเลยค่ะ ถ้าปราศจากคุณน่ะเขาอาจจะไม่มีอะไรดีเลยจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ใครที่ยังลงสนามเดทและยังไม่เจอคนที่ใช่นะคะ ลองปรับ mindset พวกนี้ดูใหม่นะคะ ไม่ต้องคิดหรอกค่ะว่าตัวเองดูไม่ดีนะคะ คุณแค่หาใครสักคนหนึ่งที่จะชอบ ยาสีฟันสมุนไพรนะคะ ของคุณแค่นั้นเอง บางทีอาจจะใช้เวลาแต่อายบอกเลยค่ะว่ามันจะคุ้มค่า แล้วคนนั้นอาจจะเป็นคนสุดท้ายในชีวิตคุณก็ได้นะ โอเคค่ะ ก็วิดีโอนี้นะคะ ฝากไว้ประมาณนี้ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ถ้าเกิดใครอยากให้ทำเรื่องอะไรก็สามารถพิมพ์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ บ๊ายบายแล้วทุกคนนะคะ